สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ วันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับเรื่องเศษไม้สักที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ สามารถไปซ่อมแซมประดิษฐ์ขึ้นมา เป็นโต๊ะนะฮะ ซ่อมแซมขึ้นมาแล้วเราก็ปรับปรุงไม้นะฮะ แต่งโป๊ะ ตามรอยแผลอะไรให้มาดูกลมกลืนก็เนี่ยฮะเราก็เอาเศษไม้ที่เป็นไม้สักเนี่ยมาทำ เป็นโต๊ะ นะฮะ เพื่อได้ใช้งานเป็นอเนกประสงค์ นะฮะ ขาเราก็จะทำลักษณะ ตรงแล้วก็เลี้ยวหลังตรงแล้วก็เลี้ยวหลังเพื่อให้ดูความสวยงามนะฮะ เข้าลิ้น นะฮะ ก็จะได้เป็นโต๊ะใช้งาน นะฮะมีคุณค่าเลยครับ แล้วกระเบื้องที่เราเหลือเนี่ยก็คือกระเบื้องแกรนิโต้ พื้นนะฮะ เราเหลือเศษเนี่ยมันนี่มันปูถึง3แผ่นแผ่นกลางริมซ้าย นะ เราก็เอามาให้ใช้เป็นประโยชน์ติดกาวอีพ็อกซี่ นะฮะติดกาวอีพ็อกซี่ ไม่ต้องมีตัวอะไรยึดนะครับ ติดกดไปเลยครับข้ามคืนมันก็จะแข็งเลย ก็จะใช้งานประโยชน์ได้นะฮะวางของร้อนก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเราเป็น วางมีโต๊ะเล็กๆสำหรับโน้ตหรือเขียนหนังสืออะไรก็ได้นะเป็นมูลค่าเพิ่มใช่ไหมซึ่งอันนี้ผมทำออกมาก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนๆมากว่า ขึ้นมาทำไม้สักเนี่ยราคาเท่าไหร่เราก็ไม่ได้บอกเรื่องราคาครับเพียงแต่บอกว่า ไม้สักที่เราเห็นเนี่ยพวกนี้เป็นไม้สักหมดครับ ดูแล้วไม่มีคุณค่าหรอกครับ แต่ถ้าเกิดเรามาดัดแปลงมาโกกซะใช้เครื่องตัด ขัดซะอะไรซะมันก็มีค่าของมันเลยครับเพราะไม้สักพวกนี้มันเป็นอายุที่ว่ามันอยู่ตัวแล้วครับไม่ยืดไม่หดนะครับ เนี่ยมันประโยชน์มาก เราได้ไม้มาไม่กี่ชิ้นเนี่ยเราก็สามารถจะประดิษฐ์ เป็น โต๊ะเล็กๆให้ใช้ประโยชน์ได้แล้วครับ นะมันมีคุณภาพเพิ่มนะครับฉะนั้นดีกว่าที่เราไปทิ้งให้มันเป็นเศษไม้เศษฟืน นะเราเอาขึ้นมาเอาเขาขึ้นมาแต่งซะ ตัดซะ แล้วก็ทำเป็นต้นแบบว่าต้นแบบต่อไปเนี่ยเราจะทำแบบไหนนะ ก็จะได้ประโยชน์ฮะ อันนี้เราก็จะบาก มีลวดลายนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ย้อมด้วยสีไม้ เลยนะฮะแล้วก็กระเบื้องตัวนี้มันก็จะตัดกับสี ออกน้ำตาลเลยตัวนี้ก็ดูแล้วมันมีค่านะเราไว้ใช้งานได้ประโยชน์นะ แต่ถ้าเผื่อเราทิ้งทั้งหมดไปเลยเนี่ย เป็นเศษอะไรที่ไม่มีคุณค่าก็ไม่มีคุณค่าเลยแต่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยฮะ ก็เริ่มมีเป็นมูลค่าเพิ่มได้นะใครสนใจเขาก็สั่งเข้ามาแล้วก็มีงานทำมีรายได้ครับจากเศษไม้ไม่สักนี่แหละครับ ไม้อื่นจะทำไม่ได้ฮะเขาก็จะไม่เอากัน เพราะไม้สักนี่มันอยู่ตัวแล้วครับนี่มันหลายสิบปีแล้วฮะ มันไม่ยืดไม่หดนะครับนะผมก็เลยเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์นี้ให้เพื่อนๆได้ทราบว่า สิ่งที่เราทำได้เนี่ยมันมีประโยชน์ครับ แล้วก็ไม้ที่เราจะมีเหลือเนี่ยแทนที่เราจะทิ้งไปเป็นเศษฟืนก็เอามาให้ได้ประโยชน์ ล้างซะแต่งซะ นะก็สามารถจะทำรายได้ให้เราได้ครับผมเลยเรียนมาให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ